สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องเยียน- หงส์ครับในตอนนี้ที่นอกหน้าต่างได้มีเสียงลมพัดเข้ามาตำหนักใหญ่ที่เวิ้งว้างม่านหน้าต่างที่หนาหนักหมอหลวงที่มาตรวจชีพจรก็เพิ่งถอยออกไปแล้วจากนั้นท่านอาอินก็เดินเข้ามาเมื่อนางมาถึงแล้วก็ถวายคำนับต่อหน้าหลันหงเยี่ยอย่างสุภาพเรียบร้อยแต่ทว่านางก็กลับไม่ได้ลุกขึ้นส่วนหน้าหลันหงเยี่ยพอเห็นเข้าจึงได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นแล้วก็กล่าวว่าท่านอาเป็นอะไรไปท่านอาอินนั้นอายุมากแล้วเส้นผมบนศีรษะก็ขาวทั้งหมดท่านอาอินได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็จ้องมองหน้าหลันหงเยี่ยแล้วจากนั้นนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทเสด็จไปที่ภูเยี่ยนซีอีกแล้วเมื่อท่านอาอินได้กล่าวเช่นนี้หน้าหลันหงเยี่ยพอฟังก็ไม่ได้ตอบรับหรือว่าตอบปฏิเสธนางเพียงระบายยิ้มแล้วก็กล่าวว่าเสียนหวังนั้นมีคุณความดีต่อประเทศชาติฝ่าบาททรงมีน้ำใจต่อขุนนางเช่นนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือภายในตำหนักที่เงียบกริบท่านอาอินก็ได้คุกเข่าอยู่ตรงนั้นแล้วก็นิ่งมองอย่างสงบโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแล้วนางก็จ้องมองหน้าหลันหงเยี่ยจนในที่สุดหน้ากากที่ฉาบบนใบหน้าของหน้าหลันหงเยี่ยก็ได้หลุดออกมาส่วนหน้าหลันหงเยี่ยก็ได้ทอดถอนหายใจพร้อมทั้งได้หัวเราะอย่างขมขื่นพร้อมทั้งกล่าวว่าท่านอาจะเอาอย่างไรตอนนี้ข้าสบายดีฝ่าบาทก็ไม่ได้ผิดสัญญาที่ให้ไว้ในตอนแรกแล้วยายต้องทำให้เป็นเรื่องขึ้นมาเล่าเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวออกมาเช่นนี้ท่านอาอินพอฟังก็ได้กล่าวว่าแต่ว่าฝ่าบาทนั้นเกลียดท่านเมื่อท่านอาอินได้กล่าวออกมาเช่นนี้นางก็ได้กล่าวต่ออีกว่าฝ่าบาทเกลียดที่ท่านยึดอำนาจทางทหารของเสียนหวังเกลียดที่ท่านโยกย้ายทหารองครักษ์ของเสียนหวังเกลียดที่ท่านส่งเสียนหวังไปตรงไห่เกลียดที่ท่านลิบจดหมายฉบับสุดท้ายที่เสียนหวังเขียนถึงเขาฝ่าบาทเข้าใจว่าเสียนหวังคือสหายคู่ใจที่พระองค์รอพบหน้ามาตลอดฝ่าบาทนั้นเกลียดท่านจนเข้ากระดูกแล้วหรือว่าท่านนั้นยังไม่ทราบเมื่อท่านอาอินได้กล่าวเช่นนี้หน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ได้กล่าวว่าใช่แล้วฝ่าบาทเกลียดข้าจนเข้ากระดูกแล้วและในตอนนี้หน้าหลานหงเยี่ยได้ยิ้มแล้วก็กล่าวด้วยแววยินดีว่าท่านอาก็เห็นฝ่าบาทไม่ใช่คนไร้น้ำใจเขาได้ปฏิบัติต่อพี่น้องร่วมสาบานคนนี้ได้ประเสริฐที่สุดเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวเช่นนี้ท่านอาอินพอฟังก็โมโหขึ้นมาแล้วก็กล่าวว่าองค์หญิงและเมื่อนางได้กล่าวถึงตอนนี้ก็ได้ใช้ไม้เท้ายันพื้นเพื่อลุกขึ้นมาแล้วสีหน้าของนางก็เขียวคล้ำเมื่อดูไปแล้วก็ไม่น่ามองยิ่งนักส่วนหน้าหลันหงเยี่ยก็ได้ไอเบาๆสองครั้งจากนั้นนางได้ทอดถอนหายใจแล้วก็กล่าวว่าท่านอาท่านก็อายุปูนนี้แล้วฉะไหนนั้นยังใจร้อนอีกเล่าเมื่อกล่าวถึงตอนนี้แล้วท่านอาอินก็ไม่ตอบโต้แต่ว่าหน้าหลันหงเยี่ยนั้นยังคงยิ้มแย้มแต่ทว่าในรอยยิ้มนี้ก็กลับเจือปนด้วยรอยขมขื่นอยู่บ้างแล้วนางก็ได้กล่าวอีกว่าท่านอาจะให้ข้าทำอย่างไร ใช้เรื่องนี้เพื่อเรียกร้องความเห็นใจจากฝ่าบาทท่านอาท่านเห็นข้าเป็นตัวอะไรหรืออาณาจักรล่มสลายหงเยี่ยก็ไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรีแล้วเมื่อหน้าหลันหงเยี่ยได้กล่าวออกมาเช่นนี้ท่านนายอินพอฟังก็ถึงกับสะอึกและหน้าหลันหงเยี่ยก็ยังกล่าวต่ออีกว่าข้าหาได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองที่ด้านหลังของข้ายังมีราชนิกุลอีกนับพันนับหมื่นตราบใดที่ตำแหน่งฮองเฮายังอยู่ตราบใดที่มิตรภาพที่ดีต่อเซียนโมยังอยู่ขุนนางเก่าแก่ของไหวซ่งก็จะไม่ทุกข์ยากจนเกินไปเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวเช่นนี้ท่านนายอินพอฟังก็ได้แย้งว่าแต่หากว่าฝ่าบาทนั้นทรงทราบความจริงก็จะดีต่อท่านนี่ไม่มีอันใดแตกต่างสักนิดเมื่อท่านอาอินได้กล่าวเช่นนี้หน้าหลันหงเยี่ยพอฟังก็ได้กล่าวไปว่าแตกต่างแน่นอนตัวท่านเองก็คงเข้าใจดีและภายใต้กลิ่นธูปที่ตลบอบอวนในวันนี้นาลันหงเยียได้หมุนตัวกลับแล้วก็เดินไปโดยที่ไม่เหลียวหลังกลับมาอีกพร้อมกันนั้นนางก็ได้กล่าวต่ออีกว่าฝ่าบาทกับเซียนโมนั้นผูกพันดังพี่น้องทว่าเมื่อใดที่ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องได้เปลี่ยนเป็นภรรยาความผูกพันก็คงไม่เหลือแล้วในตำหนักที่ว่างเปล่าและปราศจากผู้คนนาลันหงเยี่ยได้แหงนมองดูราชวังที่เจิดจรัสแล้วนางก็ได้กำมือไว้แน่นจากนั้นก็ได้คลายออกช้าๆและชั่วขณะนั้นก็คล้ายกับว่าได้ปล่อยวางบางสิ่งและก็คล้ายกับว่าได้ยอมรับในบางสิ่งบอกเขาแล้วจะแก้ไขอะไรได้เขาไม่มีวันรักเจ้าจะมีก็แต่ความรู้สึกที่ติดค้างเท่านั้นและนี่ก็คือก้นบึ้งของหัวใจที่หน้าหลานหงเยี่ยได้กระซิบตัวเองที่แท้การยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างช่างเป็นเรื่องง่ายดายเหลือเกินนางเป็นสตรีที่สูงส่งปานใดสติปัญญาก็ฉลาดปานใดทั้งชีวิตก็วนเวียนอยู่กับการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองเล่นเล่ห์เพทุบายไม่เว้นแต่ละวันนางแตกฉานในทุกทักษะและทุกวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์สูงสุดแต่สาเหตุที่ไม่พูดสาเหตุที่เก็บงำเพียงเพราะรู้ดีว่าต่อให้เปิดเผยทุกอย่างให้คนทั่วล่ารับรู้ก็ไม่อาจได้มาซึ่งความคิดถึงและเอื้ออาทรต่อเขาแทนที่จะได้รับความตื้นตันหนึ่งส่วนกับความละอายใจสองส่วนและยังต้องลบลาแย่งชิงกับสตรีทั้งวังหลังโดยที่ไม่ได้หยุดหย่อนมีสู้ปลดปล่อยเขาและปลดปล่อยตัวเองอย่างดีกว่านางได้รู้แจ้งนานแล้วว่าบนโลกนี้นั้นมีบางสิ่งที่ไม่อาจแข็งขืนนั่นคือหัวใจของคนที่เปรียบดังพันธนาการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็เหมือนกับเซียนโมที่มีใจต่อนางก็เหมือนกับนางที่มีใจต่อเยียนศิลทุกอย่างก็ล้วนไม่แตกต่างและเมื่อใดที่ติดอยู่ในบ่วงก็มิอาจหลุดพ้นชั่วกาลขณะที่นาลันหงเยี่ยได้คุ้นคิดอยู่นั้นธนาอินก็ได้กล่าวขึ้นว่าองค์หญิงหากท่านประสงค์ที่จะปกป้องขุนนางเก่าของไหวซ่งสำคัญที่สุดคือต้องให้กำเนิดราชโอรสแต่นี่ห้าปีแล้วห้าปีได้ผ่านไปแล้วเมื่อท่านอาอินได้กล่าวจบประตูตำหนักก็ค่อยๆปิดลงแล้วก็ปิดสนิทจนไม่ได้ยินเสียงที่เกี้ยวกาดของท่านอาอินแล้วและจากนั้นเวินหยวนก็ได้นำนางกำนัลคนอื่นๆเข้ามา แล้วก็ล่าถอยออกไปจากตำหนักแล้วตอนนี้ในตำหนักก็เหลือเพียงหน้าหลานหงเยี่ยคนเดียวนางได้เดินไปนั่งข้างโต๊ะเล็กๆแล้วก็รินน้ำให้ตัวเองและนี่ก็เป็นน้ำแกงสีดำขุ่นนางไม่รังเกียจความขมจึงได้ยกดื่มลงไปทีละอึกและยาน้ำนี้ก็ยังมีควันที่ลอยกลุ่นและจากนั้นนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าขอแค่มีสหายที่ลบเคียงบ่าเคียงไหลไม่ขอครอบครองสามีที่เป็นเจ้าหัวใจสามพันดวงข้าคือจางคงจู่ของไหวซ่งข้าคือหน้าหลานหงเยี่ยแล้วจากนั้นในวันรุ่งขึ้นแม่นมของฮองเฮาแห่งต้าเยียนก็ได้ลาโลกแล้วเยียนศิลจึงได้มีราชโองการแต่งตั้งทนายอินให้เป็นคังลู่ฟู่เหลินหรือว่าท่านผู้หญิงคังลู่บรรดาศักดิ์ชั้นที่สองท่านนายอินไม่ได้ออกเรือนดังนั้นจึงไม่มีครอบครัวสามีจึงประทานเกียรติยศให้แก่ตระกูลฝ่ายมารดาให้ได้เสพสุขบนกองเงินกองทองยาวไปจนถึงอนุชนรุ่นหลังและในวันส่งศพของท่านอาอินนาหลานหงเยี่ยได้ยืนอยู่มุมหนึ่งของหอกำแพงเมืองของนครเจนหวงนางได้สวมชุดไว้ทุกสีดำศีรษะก็ประดับด้วยมงกุฎประจำตำแหน่งแล้วก็นิ่งมองขบวนศพที่ยาวเหยียดที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากนครเจนหวงและจากนั้นก็ได้มุ่งหน้าลงใต้มนุษย์ที่แตกดับได้กลับสู่ถิ่นกำเนิดใบไม้ที่ร่วงโรยได้หวนคืนลากห้าปีก่อนท่านอาอินได้ติดตามนาหลันหงเยี่ยแล้วก็เดินทางจากบ้านเกิดเพื่อมุ่งหน้ามายังนครเจิ้นหวงเวลานี้องค์หญิงของนางก็ได้เติบโตแล้วแล้วก็หาใช่เด็กหญิงที่กระจอกงองแงอีกต่อไปและตอนนี้นางก็ได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หลับนิรันดร์ที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองและในคืนนั้นหิมะก็ได้ตกมาอีกครั้งนางกำนันได้สวมเสื้อคลุมให้กับหน้าหลานหงเยี่ยแต่ว่านางก็กลับรู้สึกไม่หายหนาวพร้อมกันนี้สีหน้าของนางก็ได้ขาวอมเขียวขึ้นมาพร้อมกันนี้ร่างกายของนางก็ผายผอมแล้วก็ยืนเดียวดายบนหอสูงเสด็จพ่อได้จากไปแล้วหงอีได้ไปแล้วเสียนโม่ก็ไปแล้วท่านนายอินก็ไปแล้วในที่สุดคนที่นางรักได้จากไปหมดแล้วแล้วก็ทิ้งให้นางโดดเดี่ยวอยู่บนแผ่นดินที่ไกลโพ้นอาจบางทีชั่วชีวิตของนางคงไม่มีโอกาสได้เห็นแสงอาทิตย์ที่อบอุ่นของบ้านเกิดแล้วคงไม่มีโอกาสได้สูดเกลียวคลื่นที่มีรสเค็มของน้ำทะเลอีกแล้วและในตอนนี้น้ำตาของนางก็ได้ไหลออกมาหัวใจของนางนั้นปวดแปบแล้วก็คล้ายกับว่าได้มีของเหลวได้ไหลเข้ามาในลำคอของนางแต่ว่านางก็ยังคงยืนต้านลมอยู่เช่นนั้นกระทั่งที่เหนือเสื้อคลุมสีขาวของนางได้เปลี่ยนเป็นเลือดสดสีแดงแล้วจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของเหวินหยวนดังขึ้นแม้หิมะนั้นจะปลิวโปรยแต่ว่าหน้าหลันหงเยี่ยก็คล้ายได้เห็นใบหน้าที่ยังสาวของท่านอาอินและใบหน้านี้ก็ได้มองนางด้วยความอ่อนโยนหลังจากท่านอาอินได้จากไปหน้าหลันหงเยี่ยก็เหมือนกับดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาแล้วก็รอวันล่วงโรยส่วนอากาศยิ่งมาก็ยิ่งเย็นลมหนาวที่ทารุณก็ได้โหมกระหน่ำไปทั่วแผ่นดินส่วนบรรดาหมอหลวงก็ได้วนเวียนเข้าออกตำหนักหลายสิบครั้งตัวยาสมุนไพรที่ล้ำค่าก็ได้ขนมาตำหนักตรงนานไม่ขาดสายแต่ทว่าอาการของนางก็ยังคงไม่ดีขึ้นแต่ว่าในตอนเที่ยงวันในที่สุดหิมะก็ได้หยุดตกแล้วแล้วนอกจากนี้ดวงอาทิตย์ก็ยังแจ่มใส และก็เจิดจ้าเหวินหยวนจึงได้เรียกบรรดาสาวใช้ที่ไปเล่นหิมะอยู่ด้านนอกเข้ามาช่วยกันเพื่อประคองหน้าหลานหงเยี่ยเพื่อให้นางได้ออกไปนั่งที่ระเบียงหน้าหลานหงเยี่ยได้ใส่เสื้อคลุมขนสัตว์สีขาวพอนางได้ฟังเสียงหัวเราะที่สะท้อนไปทั่วตำหนักนางก็ได้มีความรู้สึกว่าจิตใจนั้นชุ่มชื้นขึ้นมาบ้างแต่ว่าทันใดนั้นเองซุ้มเสียงที่แผ่วเบาก็ได้ลอดดังเข้าหูนางหน้าหลานหงเยี่ยได้เหลือบเห็นหมอหลวงหวังและหมอหลวงลู่ได้ปรึกษาอะไรกันบางอย่างหมอหลวงหวังนั้นเป็นขุนนางเก่าแก่ของไหวซ่งแล้วปีนี้ก็มีอายุเจ็ดสิบเศษแล้วแต่ว่าพออยู่ไกลหน้าหลานหงเยี่ยจึงได้ฟังไม่ถนัดนักแล้วนางก็ได้ยินแว่วๆเพียงว่าน้ำมันตะเกียงแห้งแล้วหมดทางเยียวยาและแล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่าท่านหมอหลวงทั้งสองคุยอะไรกันและเสียงนี้ก็คือเสียงของเหวินหยวนส่วนหมอหลวงพอฟังก็ได้เงยหน้าขึ้นทันทีเหวินหยวนได้จ้องมองเหวินหยวนด้วยใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวส่วนหน้าหลานหงเยี่ยที่นั่งอยู่อีกทางก็ยังมีใบหน้าที่สงบนิ่งเมื่อดูท่าทางแล้วนางก็คงนั่งฟังอยู่นานแล้วและแล้วด้วยความตกใจหมอหลวงทั้งสองก็รีบคุกเข่าลงทันทีแต่ว่าหน้าหลานหงเยี่ยก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมานางเพียงเบือนหน้าแล้วก็มองดูนางกำนันเท่านั้นและหลังอาหารมื้อค่ำเหวินหยวนก็ได้คุยเป็นเพื่อนหน้าหลานหงเยี่ยเมื่อเห็นนางอารมณ์ดีเหวินหยวนจึงได้เอ่ยอย่างระมัดระวังว่าอย่าได้ใส่ใจวาจาของหมอหลวงทั้งสองคนนั้นพวกเขาอายุมากแล้วหูตาก็คงฝ้าฟางและไม่น่าเชื่อถือส่วนหน้าหลันหงเยี่ยแค่เพียงยิ้มแล้วก็รับฟังเฉยๆจากนั้นนางก็ได้ดื่มยาแล้วก็รีบเข้านอนแต่หัววันแล้วจากนั้นในวันรุ่งขึ้นตำหนักตรงนานก็ได้มีหมอหลวงชุดใหม่เข้ามาทางด้านหน้าหลันหงเยี่ยก็ไม่ได้เอ่ยปากคัดค้านตัวนางได้ปฏิบัติตามคำสั่งของหมอหลวงทุกอย่างบำรุงรักษาร่างกายสงบจิตใจแม้อาการไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทรุดลงและเรื่องนี้ก็สร้างความปิติยินดีแก่หมอหลวงเป็นอย่างมากแล้วก็ถึงกับบอกว่าเมื่อพ้นหน้าหนาวคราวนี้อาการของนางต้องดีขึ้นแน่นอนส่วนบรรดาข้ารับใช้ในตำหนักตรงหนานพอได้ยินเข้าก็ดีใจกันยกใหญ่แล้วยามนั้นก็ใกล้ถึงเทศกาลโคมราชวังเหวินหยวนจึงได้นำเหล่านางกำนันช่วยกันตกแต่งสถานที่ด้วยริ้วแพรหลากสีและทั่วทั้งตำหนักก็เต็มไปด้วยสีสันที่สดใสส่วนหน้าหลานหงเยี่ยพอรู้เข้าก็ไม่ได้ห้ามปรามนางเพียงแค่นอนบนเตียงอย่างเงียบๆแล้วก็แทบไม่ได้เอ่ยปากด้วยซ้ำแต่ทว่าไม่กี่วันถัดมาอากาศก็ได้เปลี่ยนเป็นหนาวจัดขึ้นมาลมหนาวได้กระโชกแรงหยดน้ำได้กลายเป็นน้ำแข็งและจากนั้นอาการของหน้าหลานหงเยี่ยก็ได้ทรุดลงอย่างกระทันหันสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ